Pinkfong. Subscribe! Huh? Wow. What?
ลูกฉลาม ฉลามจมูกแดง
ครีบฉันเท่ไหมล่ะ
<laughs> ของฉันเท่กว่า
โถไม่เอาน่า
พวกฉลามที่ขั้วโลกเหนือมารวมตัวกัน พวกเขามาทำอะไรกันนะ
ปีนี้ฉันจะนำลากเลื่อนของซานตาคลอสอีก
อะไรกัน แต่ฉันเป็นฉลามที่เร็วที่สุดนะ ควรจะเป็นฉันเซ่
ฉันสายตาดีเยี่ยม ฉันมองเห็นได้ไกลด้วย ควรจะเป็นฉันต่างหาก แต่ถ้าให้ฉันเป็นคนนำต้องดูเท่กว่าแน่ เพราะฉันคือฉลามสุดเท่
เฮ้ยแล้วฉันล่ะ ฉันก็อยากลากเลื่อนเหมือนกันนะ
นายเนี่ยนะจะลากเลื่อน ลูกฉลาม ตัวเล็กอย่างนายลากเลื่อนไม่ไหวหรอก
แล้วดูจมูกเงาวับของนายสิ แดงแป๊ดเชียว
ใครเห็นนายก็คงหัวเราะเยาะกันทั้งนั้น
จมูกแดงจมูกแดงลูกฉลามลูกฉลามมีจมูกสีแดงเงาวับเงาวับจมูกของนายวิบวับแวววาวสว่างจังเลยทุกคนหัวเราะเยาะลูกฉลาม
ทำไมจมูกของฉันสีแดงเงาวับแบบนี้ล่ะ
ลูกฉลามผู้น่าสงสารเข้ากับฉลามตัวเองไม่ได้เลย
ฉันว่าฉันลากเลือดของแซนต้าได้
ในที่สุดก็ถึงวันคริสต์มาสอีฟซานต้าเรียกเหล่าฉลามมารวมตัวกัน
สำหรับฉลามที่จะลากเลื่อนในปีนี้ได้แก่ ฉีฉี สปีดี้
เยเบ้
ฟิน แล้วก็สมาร์ตี้ลีโอ วิชั่น คืนนี้เราต้องส่งของขวัญพวกนี้ให้หมด พร้อมนะไปกันเลยโอ้โหโห เร็วขึ้นอีกสูงขึ้นอีก
พวกซานต้าบินข้ามมหาสมุทรทันใดนั้นหมอกหนาก็ปรากฏขึ้น
ระวังชนปลาวาฬ หยุด โอ้ย เกือบไปแล้ว เฮ้ยระวัง ถ้าไม่ดีแล้ว หมอกหนาเกินไปจนมองอะไรไม่เห็นเลย เดี๋ยวนะ แสงสว่างตรงนั้นมันอะไรเนะ่ะ
โอ้จมูกสีแดงของลูกฉลามนี่
โอ้งั้นเองหรือ งั้นเราไปตามหาลูกฉลามกันเถอะ
ว้าว
ลูกฉลามเธอช่วยใช้จมูกสว่างไสวนำเลื่อนของฉันในคืนนี้ได้ไหม
ได้เลยฮะผมจะช่วยเอง
ลูกฉลามพาทุกคนไปส่งของขวัญเขาดูตื่นเต้นและมีความสุข
โอ้ปาวานทุกคนเบี่ยงซ้าย ลีโอระวังนะ
อ๋อขอบคุณนะลูกฉลาม
ลูกฉลามเธอนี่น่าทึ่งจัง
โอ้เย่ลูกฉลามโอ้เย่จมูกแดงเงาวับของลูกฉลามจมูกแดงจมูกแดงลูกฉลามลูกฉลามมีจมูกสีแดงเงาวับเงาวับฉลามทุกตัวรักลูกฉลามลูกฉลามนายสุดยอดเลย ขอบคุณนะลูกฉลาม
ลูกฉลามดีใจมากจนจมูกของเขาส่องแสงสว่างกว่าที่เคย
โอ้เย่โอ้เย่ลูกฉลาม
ลูกฉลามช่วยให้วันคริสต์มาสราบรื่นซานต้าจึงมอบของขวัญให้เด็กๆทั่วโลกได้
ฮัลโหล คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา กดเลย ค้นหาพิ้งฟองใน YouTube